สวัสดีนะคะ สวัสดีกันใหม่เนาะวันนี้เนาะมาพบกันนะที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่กันที่หน้าร้านเลยนะใครมาไม่ถูกสังเกตป้ายใหญ่ๆนะคะแม็กซิสนะ สังเกตได้เลยนะคะ ชัดครับขอบคุณค่ะคุณพี่แฟงด้านข้างของอ้อมนะเป็น jager dyna นะเป็นของ Lenso นะคะตัวนี้มีทั้งขอบ17นะคะแล้วก็ขอบ18ใส่รถรุ่นอะไรได้บ้างนะคะใส่รถที่เป็น4รูร้อยหรือว่า5รู114ก็ใส่ได้นะคะวันนี้นะตัวนี้นะคะด้านหน้าเรานะเป็นขอบ18กว้าง 8.5 นะคะออฟเซ็ตอยู่ที่ 35 นะคะตัวนี้นะตัวนี้จะเป็น5รูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะแต่ว่ามี17ด้วยนะจุดขอบ17นะคะเริ่มต้นพร้อมยางอยู่ที่ 24,900 บาทเท่านั้นนะคะหรือว่าถ้าเป็นขอบ18พร้อมยาง225 40 18นะคะแม็กซิสไอโปนะอยู่ที่เส้นละไม่ใช่เส้นละนะอยู่ที่ชุดละ 34,900 บาทนะคะมี5รู14นะคะถ้าเป็น17เนาะทวนอีกรอบมี4รูร้อยแล้วก็4รู5รู14ว่ากันไปนะอยากได้ขอบอะไรนะคะบอกอ้อมมาได้นะตัวนี้นะคะเป็น jager dyna รับประกันโครงสร้าง10 ปีนะคะแล้วก็สี2 ปีนะมีปัญหาอะไรนะคะเข้ามาที่ร้านได้เลยที่ร้านพร้อมให้บริการนะคะพร้อมให้บริการนะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Lenso มีอยู่2สีด้วยกันมีสีดำด้านนะคะคือตัวนี้แล้วก็อีกสีเป็นสี hyper นะคะสี hyper dark นะก็คือเป็นออกคล้ายๆแบบว่า สี silver กึ่งๆนะคะประมาณนี้นะสี hyper dark นะคะใครที่อยากได้นะมี2สีนะคะหรือว่าชมตัวอย่างรถที่ใส่ไปแล้วนะคะอยู่ด้านข้างของอ้อมได้เลยนะหรือว่าใครที่มาดูย้อนหลังนะคะอยากได้แบบนี้คอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรือว่าโทรสอบถามมาหาอ้อมได้เลยนะคะ 090-954-7888 นะคะหรือว่า add ไลน์ตามเบอร์โทรมาได้เลยคุยส่วนตัวกันได้ค่ะพี่ วันนี้นะคะถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรมาแล้วนะ มีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมคะ ใครใส่รถรุ่นอะไรก็บอกมาได้นะคะอยากได้แม็กตัวนี้ ใส่รถรุ่นนี้ได้ไหมใส่ยางคู่กับยางตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะราคาที่อ้อมแจ้งไปนะยืดหยุ่นกันได้ค่ะพี่ราคาคุยกันได้นะไม่ถูกใจ โทรมาคุยกันค่ะพี่โทรมาคุยกันเราจะให้ราคาเท่าที่แบบว่าพี่พอใจแล้วก็ร้านพอใจนะคะ วันนี้เนาะเดี๋ยวอ้อม ขอตัวมาขอตัวไปก่อนนะคะมารีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะที่เข้ามา รับชมนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ